นิทานเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของราชินีที่หลงไหลในความสวยงามภายนอกจนหลงลืมไปว่าความสวยงามข้างในของคนเราคือความเอื้ออารีมีน้ำใจและคนเราแต่ละคนก็มีความงดงามที่แตกต่างกันถ้ามัวแต่อิจฉาริษยาคนอื่นกลัวว่าเขาจะสวยกว่าแล้วก็ต่อให้สวยแค่ไหนก็คงไม่มีความสุขหรอกเนอะเหมือนกับราชินีแม่มดในนิทานเรื่องนี้สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้วในฤดูหนาวที่เต็มไปด้วยหิมะพระราชินีผู้งดงามพระองค์หนึ่งกำลังปักผ้าอยู่ที่ริมหน้าต่างเธอเผลอทำเข็มปักผ้าตำนิ้วจนเลือดไหลหยดเลือดสีแดงตกลงบนหิมะสีขาวสะอ้านช่างสวยเหลือเกินพระราชินีรำพึงในใจถ้าข้ามีลูกสาวจะตั้งชื่อเธอว่าสโนไวท์ ไม่นานต่อมาพระราชินีก็ให้กำเนิดพระธิดาเจ้าหญิงน้อยมีผิวขาวดุจหิมะริมฝีปากแดงดังกับหยดเลือดและมีผมดำขลับราวกับไม้สีดำที่ใช้ทำเป็นกรอบหน้าต่าง แน่นอนพระราชินีตั้งชื่อเจ้าหญิงน้อยที่แสนน่ารักนี้ว่าสโนไวท์แต่น่าเศร้าที่ไม่กี่วันหลังจากให้กำเนิดพระธิดาสโนไวท์พระราชินีก็ตายจากไป ผ่านไปไม่นานพระราชาก็แต่งงานใหม่กับผู้หญิงที่สวยมากๆโดยที่พระราชาไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเธอคือแม่มดที่หลงไหลในความงามของตัวเองและจะโกรธมากๆหากมีใครที่สวยกว่าเธอ ราชินีแม่มดมีกระจกวิเศษอยู่บานหนึ่งกระจกบานนี้พูดความจริงเสมอ ทุกๆวันราชินีแม่มดจะไปยืนที่หน้ากระจกวิเศษแล้วถามว่ากระจกวิเศษเอ่ยจงบอกข้ามาเถิดว่าใครกันที่งามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษก็จะตอบว่าพระนางคนเดียวเท่านั้นที่ทั่วทั้งปฐพีไม่มีใครงามเกิน ราชินีแม่มดจะยิ้มอย่างพอใจทุกครั้งที่ได้ยินคำตอบนี้ เวลาผ่านไปหลายปีเจ้าหญิงสโนไวท์เติบโตเป็นสาวน้อยแสนสวยเธอเป็นที่รักของทุกๆคน ยกเว้นราชินีแม่มด เธอไม่ชอบความงดงามของสโนไวท์เธอไม่ชอบเห็นใครสวยกว่าเธอและแล้ววันหนึ่งราชินีแม่มดก็ถามกระจกวิเศษด้วยคำถามเดิมๆว่ากระจกวิเศษเอ๋ยบอกข้ามาเถิดว่าใครกันที่งามเลิศในปฐพี แต่คราวนี้กระจกวิเศษตอบว่าสโนไวท์คนเดียวเท่านั้นที่ทั่วทั้งปฐพีไม่มีใครงามเกิน ราชินีแม่มดโกรธมากด้วยความริษยาราชินีแม่มดจึงสั่งให้นายพรานนำสโนไวท์ไปฆ่าซิที่ในป่าใหญ่สโนไวท์นั้นนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วจิตใจของเธอก็ยังงดงามด้วยเธอเป็นคนใจดีมีเมตตาและมีรอยยิ้มให้กับคนอื่นๆอยู่เสมอ เมื่อนายพรานบอกว่ามีกวางสีทองอยู่ที่ชายป่าสโนไวท์ก็หลงเชื่อและตามนายพรานไปดูกวางสีทองตัวนั้น ระหว่างทางเธอทักทายบรรดาสัตว์ต่างๆด้วยรอยยิ้มไปตลอดทางและยังแบ่งขนมปังให้กับนายพรานด้วยนายพรานเห็นสโนไวท์เป็นคนดีจึงสงสารบอกความจริงที่ราชินีแม่มดสั่งให้เขาลวงเธอมาฆ่าและบอกให้สโนไวท์หนีไป จากนั้นนายพรานก็ฆ่ากวางและนำหัวใจของมันมาถวายราชินีแทนสโนไวท์เดินหลงเข้าไปในป่าลึกจนไปพบกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง เธอเข้าไปในกระท่อมสโนไวท์มองเห็นอาหารวางอยู่บนโต๊ะจึงรีบเข้าไปกินอาหารด้วยความหิวโหยเมื่อกินอิ่มแล้วเธอก็ล้างถ้วยชามและทำความสะอาดบ้านเป็นการแสดงความขอบคุณต่อเจ้าของบ้าน ซึ่งเธอก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร จนกระทั่งเหน็ดเหนื่อยสโนไวท์ก็เผลอนอนหลับอยู่บนเตียงนอนเล็กๆที่วางเรียงกันอยู่เจ็ดเตียง คนแคระทั้งเจ็ดกลับมาเห็นสโนไวท์ก็แปลกใจสโนไวท์เล่าเรื่องที่ราชินีแม่มดต้องการฆ่าเธอให้คนแคระทั้งเจ็ดฟัง คนแคระเห็นใจจึงให้สโนไวท์อยู่ด้วยแต่เธอต้องทำความสะอาดบ้านซักเสื้อผ้าแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเขากินทุกวันตั้งแต่นั้นมาสโนไวท์ก็อยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งราชินีแม่มดถามกระจกวิเศษว่า กระจกวิเศษเอ๋ยตอบข้าเถิดว่าใครงามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษบอกว่า ก็สโนไวท์นะสิทั่วทั้งปฐพีไม่มีใครงามเกิน เมื่อนางรู้ว่าสโนไวท์ยังไม่ตายพระราชินีก็โกรธมาก จึงปลอมตัวเป็นหญิงแก่นำแอปเปิลอาบยาพิษมาขายกับสโนไวท์ ทันทีที่กัดแอปเปิลสโนไวท์ก็ล้มลงหมดสติ เมื่อคนแคระกลับมาเห็นสโนไวท์นอนสลบอยู่ พวกเขาไม่สามารถช่วยให้เธอฟื้นขึ้นมาได้ คนแคระทั้งเจ็ดจึงนำสโนไวท์ไปใส่ไว้ในโลงแก้วแล้วก็ผลัดกันมาเฝ้าเธอทุกวันอย่างอาลัยอาวรณ์ เวลาผ่านไปเนิ่นนานแต่สโนไวท์ในโลงแก้วยังคงงดงาม เธอดูเหมือนคนที่กำลังนอนหลับอยู่ วันหนึ่งเจ้าชายพระองค์หนึ่งขี่ม้าผ่านมาแล้วก็มาเจอกับสโนไวท์ในโลงแก้ว เขาหลงรักเธอทันทีเจ้าชายเปิดโลงแก้วแล้วก็จุมพิตสโนไวท์เบาๆทันใดนั้นเองสโนไวท์ก็พ้นคำสาปจากแอปเปิลอาบยาพิษ เธอฟื้นคืนสติอีกครั้งสโนไวท์คนสวยได้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงาม ราชินีแม่มด เมื่อรู้ว่าสโนไวท์ยังไม่ตายก็แค้นใจมาก นางพยายามหาทางฆ่าสโนไวท์อีกครั้งโดยลวงว่าพระราชาพระบิดาของสโนไวท์นั้นไม่สบายหนัก เมื่อไปถึงพระราชวัง แม่มดพยายามฆ่าสโนไวท์แต่คราวนี้ เจ้าชายช่วยปกป้องเธอไว้ได้เขาทำลายกระจกวิเศษ และฆ่าแม่มดตาย ตั้งแต่นั้นมาอาณาจักรทั้งสองก็อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกสโนไวท์ให้กำเนิดเจ้าหญิงและเจ้าชายรูปงามอีกหลายพระองค์ ทุกคนเติบโตอย่างร่าเริงแจ่มใสโดยไม่มีใครกังวลว่าใครจะสวยหรือว่าหล่อกว่าตัวเองเลย เพื่อนๆว่าความสวยความหล่อของคนเราอยู่ที่ไหนอะ ถ้าหน้าตาดีแต่เป็นคนใจร้ายอย่างราชินีแม่มด ก็คงไม่มีใครรักหรอกนะ และถึงเราจะไม่สวยไม่หล่อเท่ากับสโนไวท์กับเจ้าชายเราก็มีคนรักคนชอบเราตั้งเยอะแยะได้นะด้วยการมีน้ำใจและรอยยิ้ม เพื่อนๆคิดเหมือนกับก้านกล้วยมา